เอามาเบิ่งปลานะครับ เลี้ยงปลาในนาข้าวครับปลากินพืชครับเลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วครับมามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อ่ะ เบิ่งทางพุ่นเด้อพี่น้องเบิ่งทางพุ่นนะครับ มันเห็นแต่ เห็นแต่น้ำก็เพิ่มนะครับแต่บ่เห็นตัวปลานะครับ ซูมเบิ่ง พาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งถ่ายเบิ่งไหน อยากเห็นปลามันใหญ่ส่ำใดเนี่ยนะ ค่อยๆเบิ่งซอง นะครับ นี่ก็เลี้ยงปลาในนาข้าวทดลองนะครับเป็นแปลงทดลองครับผมเอามาปลามาลงนี่ครับ มีพังปลานิ่น ปลาตะเพียนนะครับ ลงไว้นะครับ ให้ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันกินบ่ เบิ่งด้นๆนะครับ
มันสิตกลงน้ำเทียกัน
จับถือดีๆ ถือกล่องเลยถือถือเลย เออถือจับเลย อ่ะสองเบิ่งดีๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทั้งผุนน้ำ มาพี่น้องมา มาไปทั้งผุน ยาง หลายคนยางมากเลยต้องเบิ่งเด้มันมือ ฝนตกไหมบ่ค่อยกินบ่
หนีเหมือนแต่คือนี่
นั่นดีล่ะ ปลานี่มันบืนออกบ่ มันเป็นปลาธรรมชาตินะ โอ้ยมันเป็นปลาธรรมชาติเอ๊ะมันเป็นปลานิ่มผสมปลาธรรมชาติเพราะปลาธรรมชาติมาอยู่เอง อ่าทางนี้จะเป็นสระครับ ทางนี้เป็นสระก็ปล่อยลงแน่แล้วแต่ว่าบ่ทันได้เชื่อมหากันเลย อ่าถ้าเบิ่งเด้อ มันมากินบ่เออซองเบิ่ง เบิ่งว่าเบิ่งในกล่องนำมันมันปลามันเห็นบ่ อ่ะ แพนกล่องไปให้เห็นปลาบ่ เออมีบ่ ปลาด้นๆเทื่อนึง ด้นๆจะค่อยมาหากินเทื่อนึงนะครับก็เลยจะแคะแน่นะ นานๆที่ครับมาเอามาให้เขากินเพราะเฮาเลี้ยงแบบอาศัยธรรมชาตินำนะครับ เลี้ยงว่าอาศัยให้ หากินตามธรรมชาติ เออทางนี้นำเอาพี่น้องเบิ่งทางนี้นำนี่ เบิ่งในกล่องนำมามันเห็นบ่ โอ้ ทางคนได้ยินแต่เสียงบอล ไล่แต่ลูกปลาเข็ง ปลานิล บ่เห็น เห็นบ่พี่น้อง ปลาเข็งนี่ บ่ได้รับเชิญนะแต่ว่ามี กล้วยมันแก่หลายตัดอยู่บ่ ครับก็มี กล้วยนะครับมีปลูกกล้วยปลูกหยังนำคันแท่หน้านะครับ วันนี้ช่วงเช้าเด้อครับมา เอาอาหารมาให้ปลานะครับ ประมาณนี้นะครับ สดชื่นนะครับ หลังฝนตกนะครับตอนเช้านะครับ พามาชม แปลงนาพามาชมสระเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาในสระ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ทางนี้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ตัวปลาไม่เห็นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ